สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านคะ ดาวพุธย้ายรอบนี้จะส่งผลดีกับตัวท่านนะคะ นั่นก็หมายความว่าท่านจะมีโชคมีลาภเดินทางดีค่ะวาจาเรียกทรัพย์ การพูดคุยการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตาม จะราบรื่นขึ้นนะคะเรียกได้ว่าการติดต่อทุกช่องทางราบรื่นขึ้นมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง มีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวพุธย้ายวันที่3มิถุนายนถึง23มิถุนายนปี2568ค่ะ หลังจากวันที่3มิถุนายนเป็นต้นไปพยายามอย่าอยู่นิ่งๆนะคะอย่าอยู่นิ่งๆโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปพ่อค้าแม่ขายถ้าจะต้องออกพบปะผู้คนออกหาลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มในขณะเดียวกันก็ให้ท่านติดต่อลูกค้ารายเก่าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายพูด พบเจอด้วยตัวเองนะคะหรือแม้แต่การติดต่อผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ติดต่อได้ให้ติดต่อนะคะพ่อค้าแม่ขายให้ปรับเปลี่ยนการขายถ้ามีแค่หน้าร้านก็ทดลองเพิ่มช่องทางการขาย นำร้านค้าของท่านเข้าสู่โลกโซเชียลออนไลน์ผ่านทุก เรียกได้ว่าผ่านทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ แพลตฟอร์มต่างๆจะช่วยให้ท่านขายดีขึ้น หรือถ้าลดแลกแจกแถมได้ให้ทำไปเลยค่ะ ถ้าท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์อยู่แล้วท่านก็จะต้องขยันให้มากขึ้นไลฟ์สดให้บ่อยขึ้นเพิ่มเวลาในการไลฟ์สดอาจจะเหนื่อยหน่อยอดทนนิดนึงหาโปรโมชั่นที่ไม่ซ้ำกับเจ้าอื่นมาช่วยกระตุ้นกิเลสลูกค้านะคะคือพูดง่ายๆโปรโมชั่นใด เปิดตัวไปแล้วลูกค้าจะต้องรีบเข้ามาซื้อสินค้าทำได้เลยค่ะท่านจะขายดีขึ้นช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์นะคะ เรียกได้ว่ามีเสน่ห์เนื้อหอมลูกค้านิยมชมชอบถ้าตรงกับท่านให้ลองนำไปพิจารณาหรือว่าให้ลองนำไปปรับใช้กับตัวท่านเองดูนะคะแต่ว่ามีข้อแม้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีเมษช่วงนี้ท่านจะต้องตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือทำอาชีพอะไรก็ตามท่านจะต้องซื่อสัตย์ต่องาน โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนท่านจะต้องตรงไปตรงมาค่ะพูดแต่เรื่องจริงโฆษณาสินค้าตรงไปตรงมามีตำหนิก็ต้องบอกลูกค้าไปเลยค่ะบอกล่วงหน้าไปเลยอย่าโกหกลูกค้านะคะ อย่าโกหกลูกค้าเพราะความจริงใจกล้าพูดนะ เรียกได้ว่า ตรงนี้แหละค่ะจุดนี้แหละความจริงใจของท่านกล้าพูดความจริงจุดนี้หลัก จะทำให้ท่านได้ใจลูกค้า ลูกค้ารับถึงแม้ว่าอาจจะมีตำหนิหรืออาจจะไม่ ตรงตามที่ลูกค้าอยากได้ 100% อาจจะผิดสเปคนิดๆหน่อยๆแต่ก็ถือว่าลูกค้ารับได้เพราะถือว่านิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรและที่สำคัญลูกค้าเองก็เห็นใจนะคะเห็นถึงความตั้งใจที่จะขายเห็นถึงความซื่อสัตย์ของตัวท่านเอง กล้าเปิดเผยกล้าพูดกล้าบอกลูกค้า นะคะท่านจะขายได้สุดท้ายแล้วท่านจะขายได้ช่วงนี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีเมษเหมาะแก่การพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญค่ะหรือ ยื่นเอกสารสำคัญสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกสารส่วนตัวติดต่อต่างๆขออนุญาตเปิดนู่นนี่นั่น เพราะว่าการพูดคุยกันยื่นเอกสารจะง่ายและราบรื่นขึ้นคนจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดเหมาะแก่การแก้ไขปัญหาเรื่องที่สำคัญมากๆด้วยแต่ว่าก็มีข้อแม้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าท่านจะพูดคุยหรือยื่นเอกสารท่านจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะลงมือทำด้วยตัวเอง ฉะนั้น ช่วงนี้อย่าให้คนอื่นทำแทนเด็ดขาดโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญเหมาะแก่การปรึกษาหารือเรื่องสำคัญสำคัญกับคนใกล้ชิดกับ หุ้นส่วนกับคนในครอบครัวเพราะว่าการพูดคุยจะราบรื่นท่านพูดอะไรออกไปไม่ค่อยมีใครขัดขวางไม่ค่อยมีใคร คอยขัดนั่นเองนะคะถ้ามีโอกาสออกงานออกสังคมหรือออกพบปะผู้คนก็ให้ไปได้เลยค่ะอย่าเพิ่งเบื่อสังคมช่วงนี้เพราะท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากการออกพบปะผู้คนบางท่านอาจจะไม่อยากออกพบปะผู้คนไม่อยากจะได้ยินคำที่ไม่น่ารักไม่อยากจะเห็นสายตาของคนรอบข้าง ออกเถอะค่ะเพราะท่านจะทำสำเร็จในช่วงนี้นะคะ นั่นก็หมายความว่าจะได้รับโอกาสดีๆจากการพบปะผู้คนถ้าท่านใดตั้งใจที่จะ ยื่นกู้กับสถาบันการเงินต่างๆก็ให้รีบทำ ท่านจะทำสำเร็จ นะคะทำธุรกรรมเหมาะแก่การทำธุรกรรมด้านการเงินแนะนำแบบนี้ละกันแต่ก็เช่นเดียวกันค่ะอยากจะขอเตือนชาวลัคนาและชาวราศีเมษนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆถ้าพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญท่านก็จะต้องพูดคุยให้เคลียร์คุยให้ชัดต้องการอะไรพูดออกไปให้หมด ไม่ต้องเกรงใจฝ่ายตรงข้ามเด็ดขาดเปิดใจคุยกันไปเลยค่ะเพราะ ที่สำคัญนะคะ การที่ท่านเปิดใจคุยออกไปเลย เพื่อความชัวร์ เหนือสิ่งอื่นใดก็ช่วงนี้ก็ให้ท่านนั้น วางแผนการพูดคุยให้ดีๆค่ะไม่ต้องเกรงใจเปิดใจคุย ซักซ้อมคำพูดก่อนเข้าไปพูดคุยทำการบ้านให้ดีๆก่อนเข้าไปพูดคุยนะคะรับรองจะสำเร็จแน่นอนต่อมาถ้าท่านจะต้องเซ็นเอกสารต่างๆให้ท่านอ่านให้ละเอียดนะคะ อ่านให้ละเอียดอย่าข้ามเด็ดขาดอ่านทุกบรรทัดทุกตัวอักษรถ้าท่านประมาทไม่อ่านให้เข้าใจเซ็นเลย ระวังการเซ็นเอกสารครั้งนี้จะนำปัญหามาให้ท่านในภายภาคหน้าเป็นปัญหาที่แก้ยากด้วยเป็นปัญหาที่คือพูดง่ายๆเซ็นเอกสารแล้วมัดตัวเองนั่นเองค่ะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขด้วยนะคะเช็คหลายๆรอบนะแล้วค่อยส่งงาน ถ้าอยากจะพูดคุยเรื่องสำคัญกับญาติพี่น้องอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ช่วงนี้เหมาะมากๆคุยได้เลยท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นบางท่านก็จะมีข่าวดีจากการเดินทางด้วยนะคะท่านจะได้ไปยังสถานที่แปลกใหม่จะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นจะได้เจอกับคนที่ท่านไม่คิดว่าจะได้เจอและเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเกียรติคือพูดง่ายๆเป็นคนที่ น่าเชื่อถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนดังอะไรประมาณนั้นที่สำคัญนี่ก็สำคัญเหมาะแก่การริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยเพราะช่วงนี้นะคะท่านมีเสน่ห์นะจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดค่ะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดสายคอนเทนต์อินฟลูเอนเซอร์ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ผู้ติดตามของท่านจะเพิ่มขึ้นยอดวิวพุ่งค่ะ ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานเป็นช่วงที่ดีนะคะบางท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยและถ้าตั้งใจที่จะขายอะไรก็ตามก็จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน ท่านมีของเก่า เช่นบางท่านนะคะสมมุตินะท่านมีของเก่าของสะสมอยากขายพอดีให้โพสต์เยอะๆบอกคนที่ท่านรู้จักให้เขาช่วยแชร์ช่วยบอกต่ออีกหนึ่งช่องทางค่ะดวงของท่านสมพงษ์กับโลกโซเชียลออนไลน์นะคะและการพบปะผู้คนด้วยจะทำให้ท่านมี connection เพิ่มขึ้นได้รับโอกาสดีๆจากการออกพบปะผู้คนตั้งใจที่จะทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จพูดจาเป็นเงินเป็นทองค่ะแต่อยากจะขอเตือนเรื่องคำพูดนิดนึง ช่วงนี้พลังงานในตัวของท่านค่อนข้างที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆรอบตัวท่านเข้ามา คือพูดง่ายๆพลังงานของท่านมักจะดึงดูดสิ่งรอบตัวเข้ามานะคะ เข้ามาไวมากด้วยอย่าพูดสิ่งที่ไม่ดีอย่าทำสิ่งที่ไม่ดีโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะคำพูดที่ทิ่มแทงจิตใจคนฟังพูดออกไปแล้วคนฟังจะเสียใจนะคะหรือคำพูดที่จะก่อให้เกิด คือพูดได้ง่ายคำพูดใดที่จะ เป็น มุมในช่องทางลบกับท่านอย่าพูดให้พูดแต่คำดีๆนะคะเพราะวาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์นะ พูดยังไงกับคนอื่นท่านก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาทันทีในช่วงนี้พูดเพราะปากหวานคนรักและเมตตานะคะ พยายามดึงดูดพลังงานดีๆนำสิ่งดีๆมาให้ตัวเองค่ะอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ให้เข้าไปพูดคุยได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ แต่ว่าถ้าได้ยินได้ฟังคำพูดที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจไม่ต้องสนใจบุคคลเหล่านั้นเพราะท่านยิ่งโดดเด่น งานปังเงินดีคนบางคนยิ่งเดือดร้อน นะคะเรียกได้ว่าร้อนกายร้อนใจเพราะไม่อยากเห็นท่านได้ดิบได้ดีกว่า ถ้ามีเป้าหมายทำให้เต็มที่ค่ะและที่สำคัญถ้ามีปัญหาให้รีบแก้ไขอย่าปล่อยผ่านเด็ดขาดนะคะโดยภาพรวมดาวพุธย้ายรอบนี้ท่านจะโดดเด่นมากๆ2เรื่อง1วาจาโดดเด่นมีโชคลาภจากการเดินทางด้วย2การเงินดีขึ้นชัดเจนแต่ให้มีสติในการใช้จ่ายให้มากๆก็พอนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่าน โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะถ้าท่านใดตั้งใจที่ถ้าท่านใดอยากจะให้ของขวัญของรางวัล พิเศษพิเศษก็ จิ้มไปที่ Super Thanks ได้เลยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ